สวัสดีค่ะ สู้ชิงค่ะ ลูกค้า AIS นะคะ น่าจะคุ้นเคยกับความพิเศษของแอปพลิเคชัน My AIS กันอยู่แล้วนะคะ ว่านี่เป็นแอปที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลการใช้งานจ่ายบิล สมัครบริการเสริม ปรับสปีดอินเทอร์เน็ต หรือว่าเช็คสิทธิพิเศษต่างๆ ได้บนแอปพลิเคชัน My AIS นี้นะคะ ล่าสุดค่ะ สู้ชิงไปเจอความสามารถใหม่ของแอป My AIS ที่ช่วยให้ลูกค้า AIS Fiber AIS PlayBox สามารถที่จะแก้ไขปัญหาการใช้งานเบื้องต้นได้ง่าย ๆ สะดวกทันใจที่สำคัญค่ะ สามารถทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางมือถือของคุณ ติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้ค่ะ คนที่ใช้งานเน็ตบ้านนะคะ เวลาสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเนี่ยก็จะต้องโทรไปติดต่อ call center หรือว่าต้องติดต่อผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้เวลาในการแก้ไข อาจจะรู้สึกไม่ทันใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเราติดอินเทอร์เน็ตกันมากด้วยค่ะ หรือกรณีที่เราอยู่นอกบ้าน หรือเราสมัครเน็ตบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราให้ท่านได้ใช้งานนะคะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาท่านก็อาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ เมนูใหม่บนแอปพลิเคชัน My AIS ที่มีชื่อว่าเมนูแจ้งปัญหาจะสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ วิธีการใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน My AIS บนสมาร์ทโฟนของเราค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกเมนูแก้ปัญหาเน็ตบ้าน PlayBox เมื่อกดเข้ามาแล้วค่ะ สามารถเลือกแจ้งปัญหาได้เลยค่ะ เน็ตบ้านนะคะมีให้เลือกเน็ตใช้งานไม่ได้ เน็ตหลุดบ่อย เน็ตช้า เราก็เลือกตามปัญหาของเราได้เลยนะคะ หลังจากกดแล้วก็จะมีคำแนะนำเบื้องต้นขึ้นมาให้เราแก้ไขค่ะ หากยังเจอปัญหาก็จะส่งต่อให้ทีมวิศวกรตรวจสอบให้ อย่างปัญหาเน็ตบ้านส่วนใหญ่นะคะ รีเซ็ตสัญญาณก็จะหายกลับมาใช้งานได้ เมื่อเรากดก็จะทำการรีเซ็ตสัญญาณให้ทันทีค่ะ ข้อดีนะคะก็คือเราไม่ต้องกดตอนที่เราอยู่บ้านก็ได้ค่ะ เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับคนที่ติดตั้งระบบสมาร์ทโฮมเอาไว้ หรือว่ามี ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดไว้รักษาความปลอดภัยภายในบ้านนะคะ เวลาเราไปต่างจังหวัดต่างประเทศเรากดกลับเข้ามาเพื่อที่จะดูกล้องภายในบ้านของเราแล้วเราดูไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเกิดจากปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เราก็แค่กดรีเซ็ตสัญญาณผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ นอกจากเน็ตบ้านแล้วนะคะ ก็ยังสามารถแก้ไขปัญหา AIS PlayBox ได้ด้วยนะคะ อาการตรงกับข้อไหนเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ บริการช่วยเหลือลูกค้า AIS Fiber AIS PlayBox ด้วยระบบตรวจสอบปัญหาอัจฉริยะหรือ Smart Diagnosis กว่า สี่สิบ รายการ วิเคราะห์ปัญหาตรงจุดแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว พร้อมนัดหมายช่างติดตามสถานะการแก้ปัญหาและแจ้งผล เพียงล็อกอินด้วยหมายเลขอินเทอร์เน็ต และเข้าเมนูแก้ปัญหาเน็ตบ้าน PlayBox สะดวกกว่ารวดเร็วกว่าทำเองได้เพียงปลายนิ้วคลิกค่ะ กรณีที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาในระบบอัตโนมัติได้นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันในการที่จะแจ้งเตือนทีมงาน AIS Fiber ให้เข้ามาช่วยดูแลแก้ไขปัญหาให้ค่ะ ซึ่งระบบก็จะเลือกวันที่เร็วที่สุดให้สำหรับเราก่อนนะคะ หรือเราสามารถเลือกวันที่สะดวกที่สุดสำหรับเราก็ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากที่แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราทราบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ และเราก็สามารถไปย้อนดูรายการการแจ้งปัญหาได้ในแอปพลิเคชัน My AIS ด้วยค่ะ นี่ถือเป็นความสะดวกที่ AIS พัฒนาให้กับลูกค้า AIS Fiber เน็ตบ้านที่คุณมั่นใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้สู้ชิงลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ